สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ แปด ริ้วฉะเชิงเทราจะพามากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ชื่อร้าน MANGA Yakiniku&Sushi นะครับ ชาว แปด ริ้วใครเคยมากินแล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบู มีทั้งหมูเนื้อซูชิซาซิมิ และอาหารทะเลอีกมากมายครับ สั่งได้ไม่อั้นแบบจุใจ บุฟเฟ่มีสี่ราคา เริ่มต้นที่ สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า เป็นราคาเน็ตนะครับ รวมเครื่องดื่ม refill ขนมหวานผลไม้ทุกอย่าง ร้านหาง่ายมากครับ อยู่ติดถนนหมายเลข สามหนึ่งสี่ บางปะกงฉะเชิงเทราเลยโรบินสันฉะเชิงเทรามาประมาณกิโลหนึ่งร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ อยู่ในโครงการเนทีฟเลี้ยวเข้าไปมีที่จอดรถเยอะมาก วันนี้เราจัดเต็มชุด หกเก้าเก้า เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าอาหารเยอะมากครับ สองร้อย กว่าเมนู พวกเมนูซูชิซาซิมิพรีเมียมสุดๆครับ เกรดวัตถุดิบแบบร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมดีๆเลยแหละครับ นี่คือชุดซาซิมิรวมจัดมาแบบสวยงามนะครับ มี dry ice ด้วย เซตนี้อย่างเดียวก็เกินราคาบุฟเฟ่แล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาขายได้ยังไงนะครับ ของดีมากนะครับ ทั้งแซลมอนชิ้นใหญ่ลายสวยมาก มีทั้งส่วนเนื้อและส่วนท้อง มีทูน่า มีปลาอิซูมิไดนะครับ ซาบะดอง มีหอยปีกนกด้วย แล้วก็หนวดหมึกทาโกะ คนชอบซาซิมิมากินอันเนี้ยเซตเดียวคุ้มเลยนะครับ แล้วก็จะมีซูชิอีกหลากหลายอย่างเลยครับ ถ้าเราสั่งหลาย ๆคำเขาก็จะจัดมาให้เป็นเซตบันไดสวรรค์นะครับ มีเชฟทำสดใหม่อยู่หลังร้าน ไล่ไปตั้งแต่ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นกุงกังซูชิ ข้าวห่อสาหร่าย top หน้าต่างๆนะครับ ส่วนบนบันไดนั่นเป็นซูชิโรหลายเมนูนะครับ ตัวซูชิคำใหญ่จุใจ แล้วก็ค่อนข้าง create เลยทีเดียวครับ เซตนี้เป็นนิกิริแซลมอนแล้วก็ปูอัดนะครับ วิธีกินซูชิที่ถูกต้อง เวลาจิ้มโชยุอย่าให้ข้าวโดนนะครับ จะได้สัมผัสรสชาติของซูชิได้แบบชัดเจน และอันนี้เป็นเซตข้าวห่อสาหร่ายที่จัดมาเป็นคำหยิบกินง่ายๆ มีหลายหน้านะครับ อันนี้ต้องมาแล้วกินเลยนะครับ จะได้ความกรอบของสาหร่าย แล้วก็ข้าวซูชิเขาปรุงมารสชาติกำลังดีเลย จากซูชิแล้วก็มาต่อกันที่ของกินเล่นครับ ที่นี่เราไม่ต้องไปหยิบเองตักเองนะครับ สั่งกับพนักงานเดี๋ยวเขาจะทำมาเสิร์ฟให้ เพราะบางอย่างเนี่ยต้องทำใหม่ๆเลยอย่างพวกดวงบุริต่างๆนะครับ มีทั้งแซลมอนด้ง แล้วก็จะมีข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าปลาไหล มาเป็นถ้วยเล็กๆ แต่หน้าล้นเลยแหละ ของกินก็มีเยอะครับ ระหว่างรอปิ้งย่างชาบูสั่งมากินก่อนได้เลย แต่ระวังโดนของกินเล่นตัดกำลังนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินปิ้งย่างชาบู เพราะว่าของเขาอร่อยทุกอย่าง แล้วก็จะมีจับแชร์นะครับ ผัดวุ้นเส้นสไตล์เกาหลี คิมารีก็คือวุ้นเส้นห่อสาหร่ายทอดร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นผัดต๊อกบกกี่ใส่เต้าหู้ปลาด้วย คือเขาทำถึงอ่ะไม่ได้ลักไก่ทำนะครับ รสชาติก็ใช่เลยเหมือนกินในร้านอาหารเกาหลีเลย แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าทอด แล้วก็ไก่ทอดคลุกซอสสไตล์เกาหลีด้วย มีไข่ดองซีอิ๊วนะครับเอาไว้จิ้มเนื้อก็ได้ แล้วก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีด้วย ดองมาได้เข้าเนื้อดีเลยครับ มีกุ้งดองใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ ดองซีอิ๊วจนกุ้งมันเด้งกรอบ อันนี้เป็นแซลมอนทอดมาเป็นชิ้นโตๆราดซอสมาด้วยกรอบอร่อยเลยครับ เมื่อกี้เป็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นท้องแซลมอนทอด บีบมะนาวนิดเดียวก็สุดยอดแล้วครับ แล้วก็มีทาโกยากิครับ นี่ของกินเล่นนะครับ ยังไม่ได้เข้าชาบูปิ้งย่างเลยนะแม่คุณ มาดูเซตชาบูกันเลยครับ ของเยอะมาก น้ำซุปวันนี้เราเลือกเป็นน้ำดำแล้วก็หม่าล่า วัตถุดิบชาบูก็จะมีหมูสไลด์นะครับ มีทั้งส่วน สาม ชั้น สันคอ สันนอก หมูหมัก หมูนุ่ม หมูห่อสาหร่าย มีลูกชิ้นปลาภูเก็ตด้วย อันนี้อร่อยมากครับ สดเด้งไม่คาวเลย มาต่อกันที่ชุดยากินิกุ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์นะครับ ของเยอะมาก เยอะกว่าชาบูอีกนะเนี่ย ก็จะมีทั้งหมูเนื้อและซีฟู้ดครับ หมูเนื้อสำหรับปิ้งย่างเขาก็จะสไลด์หนาหน่อยละครับ แล้วก็จะมีหลากหลายอย่าง เหมือนนั่งกินในร้านอาหารเกาหลีเลย มีหลายส่วนนะครับ ทั้งสันคอ สันนอก สามชั้น หมักซอสต่างๆ ทั้งซอสเผ็ดเกาหลี ซอสบูโกกิ ซอสมิโซะ ซอสยากินิกุนะครับ ส่วนเนื้อก็พรีเมียมเช่นกันครับ มีหลายส่วน ทั้งเนื้อ ยู เอส ส่วน short plate นะครับ มีส่วน chuck roll ribeye เนื้อหนอกโคขุน เนื้อใบพาย เนื้อดีมากไม่เหนียวเลยนะครับ คนชอบเนื้อมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ปิดท้ายด้วยเซตทะเลครับ โอ้โหอันนี้อลังการมากแล้วก็สดมากจริงๆ เป็นเซตพรีเมียมสำหรับปิ้งย่าง มีทั้งกุ้งแม่น้ำ กุ้งผ่าหัวโรยชีสนะครับ มีหมึกสดตัวใหญ่ หอยเชลล์หอยแครง หอยแมลงภู่ หอยหมาก มีครบเกือบทุกหอยเลยครับ แล้วก็มีปูด้วย บุฟเฟ่นะครับเนี่ยราคาหลักร้อยไม่ถึงพัน ได้ของแบบนี้ถือว่าคุ้มที่สุดครับ ชาวแปดริ้วฉะเชิงเทราหรือใกล้เคียงคุณต้องไปแล้วล่ะครับ ถ้าไม่ไปถือว่าพลาดอย่างแรงเลยครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ